นี่คือโรงเรือบ้านศรีพันต้นครับ เป็นเรือคล้ายๆกับเรือแข่งครับ It's like a racing boat. โอ้อย่างยาวเลยครับ พี่เรือนี้เขาใช้แข่งใช่ไหมพี่ เขาเรียกเรืออะไรอะพี่ เขาเรียกมีชื่อเรียกไหม
มีชื่อเรียกไหม
อ๋อ นี่เอง <laughs> ขอบคุณครับ เลิศเกียรติศักดิ์ อ๋อ เป็นเรือที่สร้างจากไม้ตะเคียนครับ เรือแข่งครับ racing boat ครับ เลิศเกียรติศักดิ์ boat it's racing boat โอ้โห นี่เรือนี้ขลังครับเก่าแก่ โอเคครับ Thanks for watching from วัดศรีพันต้น from ศรีพันต้น Pagoda. Thanks.